เวลา 10:17 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในงานจิตรลดากตัญญุตาพระคุณครูยิ่งใหญ่ไม่อาจลืมครั้งที่ 3 ซึ่งสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และกองทุนจิตรลดากตัญญุตาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูที่อบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดีมีความรู้มีคุณภาพเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทำประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติและเพื่อระดมทุนสมทบกองทุนจิตรลดากตัญญุตาโอกาสนี้ทรงจับสลากของขวัญพระราชทานแก่ครูและศิษย์เก่าและพระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เพื่อนำไปประมูลหารายได้สมทบกองทุนจิตรลดากตัญญุตาและส่งรดน้ำครูที่ถวายพระอักษรเพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมการรดน้ำขอพรให้คงอยู่สืบไปในงานมีมุมจับถ่ายภาพจำลองบรรยากาศโรงเรียนจิตรลดาและการแสดงขับร้องเพลงถวายพระพรในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษาได้แก่เพลงพระราชนิพนธ์เพลงรักเพลงเกียรติภูมิจิตรลดาและการขับร้องหมู่เพลง 70 ยังแจ๋วเพลงเทพของไทยมีศิษย์เก่าและครูที่เกษียณอายุแล้วร่วมงานกว่า 200 คนกองทุนจิตรลดากตัญญุตาตั้งขึ้นเพื่อดูแลสวัสดิการสำหรับครูโรงเรียนจิตรลดาที่เกษียณอายุที่ผ่านมาช่วยเหลือเป็นค่ารักษาพยาบาลทำระบบฐานข้อมูลเพื่อติดตามดูแลสุขภาพครูจัดงานทำบุญให้ครูที่มีอายุตั้งแต่ 90 ปีขึ้นไปและจัดพิธีบำเพ็ญกุศลให้แก่ครูโรงเรียนจิตรลดาที่ล่วงลับไปแล้ว
วันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9:20 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย 6 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เสด็จไปยังศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี หรือ DKFZ เมืองไฮเดลแบร์ก โดยมีศาสตราจารย์ดร.มิชาเอล เบอร์มัน ประธานและผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และคณะผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นศาสตราจารย์ดร.มิชาเอล เบอร์มัน ประธานและผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี นำเสด็จไปยังห้องประชุม พร้อมกับกล่าวถวายการต้อนรับ และกราบทูลว่ารู้สึกเป็นเกียรติและปลาบปลื้มที่ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จมายังศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีอีกวาระหนึ่ง ในความร่วมมือพัฒนาการศึกษา สร้างบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ การพยาบาล การวิจัยและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมีความยินดียิ่ง และพร้อมในความร่วมมือดังกล่าว โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระดำรัสถึงความสัมพันธ์ และความร่วมมือระหว่างศูนย์วิจัยโรคมะเร็ง แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี กับหน่วยงานที่ทรงก่อตั้งขึ้น เพื่อสร้างบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ ด้านการวิจัย นวัตกรรม และการแพทย์ ให้มีความเชี่ยวชาญในระดับสากล
It gives me great pleasure to have the opportunity to visit the German Cancer Research Center, DKFZ, again, with a team from the Chulabhorn Royal Academy, or CRA, and the Chulabhorn Research Institute, CRI. In my role as president of CRI, we first initiated a long-standing collaboration with DKFZ spanning more than 30 years for research and human resource development when Professor Zur Hausen was director. And since then, we have had DKFZ staff visit CRI for both research and academic activities on a regular basis, including teaching and training our staff. It is therefore timely that today we are gathered to renew the partnership that has greatly contributed to our shared effort to better understand and research novel and improve ways to treat cancer. In 2016, the Chulabhorn Royal Academy was established to provide academic and professional education, particularly in medical science, nursing, and medicine, with cancer being a key focus. The collaboration between the Chulabhorn Royal Academy or CRA and the DKFZ represent a strong commitment by both institutions to advance research and education and healthcare to improve the life of the people. This particular partnership has already achieved significant milestones. CRI researchers have benefited from doctoral and postdoctoral training scholarship at DKFZ. Their ongoing research has produced important results, including publication in fundamental studies. Additionally, we have strengthened our relationship through the knowledge exchange in medical physics and radiation therapy. Professor Oliver Jackel visit and participate in our symposia and lecture over the past 4 years have enriched our understanding and capabilities in this critical area. As this Memorandum of Understanding is to be signed today, we reaffirm our commitment to working together for a better future for the people. This agreement symbolizes our shared vision of using science to improve the life of the people, particularly in the area of cancer. I'd like to take this opportunity to acknowledge everyone who has contributed to the success of this partnership. In my role as Chancellor of Chulabhorn Royal Academy Council, I emphasize our determination to achieve mission to improve the quality of life of the people, including the underprivileged, through science, technology, and innovation.
I trust that both institutions can move forward together with a renewed commitment that our combined effort will be successful in bringing hope and positive change to those affected by cancer.
ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
With a team
กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
from the Chulabhorn Royal
ทรงมีพระปณิธานมุ่งมั่น
Academy.
ให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่ทรงจัดตั้งขึ้น เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่ได้มาตรฐานสากล ทำหน้าที่ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ การพยาบาล และนักวิทยาศาสตร์ ในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศไทย
And the Chulabhorn
รวมทั้งค้นคว้าวิจัย
Research Institute.
และพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองไฮเดลแบร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนอยุธยานุสรณ์อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงเปิดชมรมกับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนซึ่งเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 2,400 คนได้น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One เป็นแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดปัจจุบันเป็นชมรมระดับเงินปีที่ 2 ดำเนินงานตามหลัก 3 ก่อและ 3 ยอมีการปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดผ่านสื่อโซเชียลที่สมาชิกเข้าถึงได้ง่ายมีกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมีจิตอาสาเห็นคุณค่าในตนเองใช้วิธีเพื่อนช่วยเพื่อนและเข้าสู่กระบวนการบำบัดตามโครงการใครติดยายกมือขึ้นโดยการปรึกษาแบบ Matrix Program สร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรมอื่นๆในจังหวัดส่วนศูนย์เพื่อนใจมีอาสาสมัครประจำศูนย์ 30 คนดำเนินงานภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ มีกิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิกบริการให้คำปรึกษาและกิจกรรมที่ช่วยสร้างพื้นฐานอาชีพและสร้างรายได้เข้ากองทุนชมรมเช่นหัตถกรรมจากใบลานขนมโรตีสายไหมศิลปะสร้างสรรค์บนหน้าเค้กจัดทำหนังสั้นตลอด 22 ปี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเน้นสร้างความเข้มแข็งสร้างเครือข่ายชมรมทุกประเภทให้ยั่งยืนโดยเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเงินโรงเรียนบางปะหันศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนพระนครศรีอยุธยากลุ่มต้นแบบระดับทองโรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์โรงเรียนอยุธยานุสรณ์สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยากลุ่มต้นแบบระดับเงินและโรงเรียนวิเชียรกลิ่นสุคนอุปถัมภ์ระดับดีเด่นเยาวชนได้รับคัดเลือกให้เป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One ระดับประเทศ 4 รุ่น ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสมทบโครงการและพระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One และพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนพระนครศรีอยุธยาเฝ้าโดยพระราชทานกำลังใจพร้อมคำแนะนำให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดส่งแนะนำการจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสมโอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ร่วมกับสมาชิกปัจจุบันจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีสมาชิกอายุ 6-24 ปี 165,500 คน มีอำเภอ To Be Number One ครบทั้ง 16 อำเภอ มีชมรมและศูนย์เพื่อนใจครอบคลุมทั้ง 7 ประเภท
ที่หอประชุมโรงเรียนป่าไม้อุทิศ 4 อำเภอพบพระจังหวัดตาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานรวม 2,500 ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวทุกอำเภอในจังหวัดตาก พร้อมกันนี้องคมนตรีและคณะลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุและเด็กในอำเภอพบพระ 3 ครอบครัว จังหวัดตากมีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นป่าและภูเขาสลับซับซ้อนทำให้ในช่วงฤดูหนาวอากาศค่อนข้างหนาวเย็นมาก ประชาชนผู้ประสบภัยหนาว ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ เด็กไร้ผู้อุปการะ ผู้พิการทุพพลภาพ และผู้มีรายได้น้อย การได้รับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน จึงช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลโกรกพระอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานรวม 3,000 ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์โดยลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่รวม 3 ครอบครัว
วรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยเลขาธิการกปร.เจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กุหลวงกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่346อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคง110ถุงได้แก่ตำรวจตระเวนชายแดนฐานปฏิบัติการแม่กุหลวงและทหารหมวดเคลื่อนที่เร็วกองกำลังนเรศวรเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่346ขึ้นการบังคับบัญชากับหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่34ควบคุมทางยุทธการกับหน่วยเฉพาะกิจราชบนูกรมทหารราบที่4มือพื้นที่รับผิดชอบแนวชายแดนระยะทาง25 กิโลเมตรแบ่งเป็น3ฐานปฏิบัติการประดับหมวดโดยฐานปฏิบัติการบ้านแม่กุหลวงรับผิดชอบพื้นที่ตำบลแม่กุและตำบลพระธาตุผาแดง19หมู่บ้านมีหมู่บ้านเป้าหมายหลักคือบ้านแม่กุหลวงหมู่ที่1และบ้านแม่กุใหม่ท่าสูงหมู่ที่9ตำบลแม่กุ ในตอนบ่ายเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลึกอันเนื่องมาจากพระราชดำริฟังบรรยายสรุปโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดตากโดยสำนักงานชลประทานที่ 4 มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 99 โครงการแล้วเสร็จ 79 โครงการมีพื้นที่ได้รับประโยชน์น้ำ 59,000 ไร่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลึกแล้วเสร็จเมื่อปี 2531 เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรเป็นเขื่อนดินความจุ 5,800,000 ลูกบาศก์เมตรมีอาคารระบายน้ำล้นและอาคารท่อส่งน้ำมีพื้นที่รับประโยชน์ 1 ตำบล 5 หมู่บ้านในฤดูฝน 3,147 ไร่ซึ่งเกษตรกรปลูกข้าวนาปีผลผลิตต่อไร่ 850-1,000 กิโลกรัมไว้บริโภคในครัวเรือนและหน้าแล้ง 2,000 ไร่ซึ่งเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ปลูกข้าวโพดผลผลิตต่อไร่ 900-1,200 กิโลกรัมมีการจัดตั้งองค์กรกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานอ่างเก็บน้ำห้วยลึกตั้งแต่ปี 2538 มีสมาชิก 835 คน
ที่โรงแรม Royal River พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการเตรียมความพร้อมก่อนจบให้กับนักศึกษาทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์เพื่อให้นักศึกษาที่ใกล้จะสำเร็จการศึกษาได้รับทักษะความรู้ในด้านต่างๆที่จำเป็นสำหรับการเข้าทำงานอาทิการเขียนจดหมายสมัครงานการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานการพัฒนาบุคลิกภาพและการพูดเพื่อการสัมภาษณ์งานเพื่อก้าวเข้าสู่ชีวิตการทำงานในอนาคตมีนักศึกษาทุนพระราชทานจากสถาบันอุดมศึกษา 15 แห่งในกรุงเทพมหานครเข้าร่วมโครงการรวม 77 คนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยธรรมชาติและภัยพิบัติต่างๆตั้งแต่ปี 2506 และยังให้การช่วยเหลือด้านการศึกษามอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์อย่างต่อเนื่องให้แก่นักเรียนเรียนดีที่จบการศึกษาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เด็กกำพร้าที่บิดาหรือมารดาเสียชีวิตจากเหตุสาธารณภัยให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาสูงสุดตามความสามารถปัจจุบันมีนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ 2,531 คน